สวัสดีครับวันนี้เสี่ยนิรนามพารวยจะมาติดตามปู่ศรีธาตุด้วยครับมื้อนี้ ปู่ศรีธาตุเพิ่นให้มาแล้วห้างวดครับงวดนี้เป็นงวดที่หกครับเลขเพิ่นนี่เข้าสู่งวดอีหลีครับผมไปเบิ่งนำกันครับผม
การครับอาจารย์
ครับ
สาธุ
กราบนมัสการค่
โอ้ไม่ได้มานาน
อือฮึ
ะ
ไม่ได้มานานครับผมวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาหาอาจารย์ได้ยินข่าวว่า
นี่นึกว่าลืมทางเข้ามาแล้ว
ปู่สร้างหยังก็ค่ะนี่สิแล้วไป
โอ้กำลัง เออ สร้างศาลาอยู่นี่ล่ะตอนนี้ก็ยังขาดเจ้าภาพที่ เป็นไอ้องค์พระ องค์พระก็ได้มาแล้วแหละ
อื
องค์พระก็
โอ้
ม
เนี่ยเป็น
องค์พระ
พระนาคปกพระแก้วนาคปกก็จะเป็น สงกรานต์ก็จะได้แ
โอ้
ครับผม
ผู้ทางมาแต่ทางใดค่ะมาถวาย
ห่นาง มาจากสกลจากสกล
โอ้เส้นสกลเฮานี่
โอ้ที่ว่าอาจารย์ได้สั่งไว้นั่นแหละครับ
จากเขาก็ทำธุรกิจของเขาเขาเป็น ขนหินทรายนี่แหละอิฐหินปูนทรายเขาเนี่ยแหละ
อืมเขาเป็นเจ้า
องค์
ชอ
ภาพ
เท่าใดปู่
นำโชค
องค์เท่าใดค่ะ
ตัวนี้ก็ประมาณ 50,000 กว่านี่แหละ
โอ้
อืม
องค์ละ 50,000กว่าสาธุอนุโมทนาบุญนำ
แต่ องค์ศิวลีก็มาแล้วองค์ศิวลี70,000มาแล้วอยู่ในศาลาเนาะ
ปู่ศรีวลี
โอ้ครับผม
เนี่ย เขาเอามาก่อนก็ยังไม่ได้
เพิ่นมาถวายบ่ปู่
ทำพิธีจ้าอันนี้ก็เลยทำแท่นพระไว้ให้ทำแท่นพระไว้ให้ก็รอจะเอามา ตรงนี้แล้วก็จะเทพื้น
โอ้
ครับ
ก็ขอบคุณ FC ต่างๆเนาะที่
ได้สร้างหลายเติบ
ร่วมทำบุญด้วยก็เอามาทำอย่างนี้แหละ
โอ้โห
ไม่ได้เอาไป ใช้ส่วนตัวเด้อ
ครับผม
นี่ก็มาทำอย่างที่เห็นกันอยู่
อืมคือช่วงที่แอดมินบ่มานี่ก็โอนเพิ่นก็โอนมาเรื่อยๆเพิ่นก็มาได้เลขนำปู่
ถ้ามีมา ก็มีมาเนี่ย พอดีเบอร์โทรหาย
เมื่อเบอร์โทรหายครับปู่ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อบ่ได้
ครับ
นะอย่างเบอร์เก่านี่เป็นไข้เลย
ค่ะ
เบอร์เก่าเป็นไข้
FC โทรหลาย
อันนี้
อืม
บ่ค่ะ
เบอร์ใหม่เด้อบอกเด้อบอกเบอร์โทรให้ใหม่เด้อ
อ๋อเบอร์ใหม่ครับผมปู่ศรีธาตุนะครับ
คือหงยินข่าวว่าเลขเข้าหลายงวด
ก็มันก็เขามานี่3 งวดแล้วนะว่าหันกับเข่าล่าง
โอ้
อืม
85นะ
ผมได้ยินอะไร
เออ
85ก็เข้า
50,000 50,000ไม่รู้ผมสะดุด
ว่า
เอาก็ได้ยินข่าวว่าเขามาหาหกงวดแล้วครับอาจารย์
ก็5-6 งวดมันยังไม่เอามันเถอะมันเข่ามา
ครับผม
อ่า
เอาที่มันหีเข่ามาอีกเนี่ยก็พอละ
อ๋อครับครับครับผมครับผม
มันเข้าใหม่นี่ตามอืม
เนี่ย เอาปีใหม่เท่านี่แหละ
อ๋อ
ครับผม
เอาปีใหม่นี่แหละ
เอาปีใหม่เนาะ
ถ้า FC ทางไหนอยากจะร่วมสร้าง
เนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ก็อนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
สามารถโทรเข้ามาถาม
ครับผม
ว่าขาดเขินอะไรมั่งก็ ยังไงก็ฝาก ทางช่องด้วยเนาะ
อ
ครับ
ื
ฝากโอปอฝากเบิกทรัพย์แล้วก็
ม ค่ะมีช่องใหม่
เสี่ยนิรนามพารวยครับผม
ช่องใหม่ ถึงแม่นางพารวยเนาะเป็นช่องใหม่เป็นน้องใหม่
ครับ ครับ
ครับ
กำลังมาแรง
ครับผม
งวดนี้ปู่ได้ตัวใดมาค่ะ
กำลังมาแรง ก็เห็นคร่าวๆก็ชอบนะเนาะบนมันก็วิ่งก็9นี่แหละมี9ข้างล่างไม่มา3เนาะ
ครับผม
ที่ชอบส่วนตัวก็มีตัวนี้นะมี74นี่แหละ
อืม 74
749
ที่ว่า50,000 50,000อะไรเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละเขาว่า
อื
<laughs>
มคันได้ตัวนี้เขาทุ่มกันหลายบ่ค่ะปู่
เขาก็ทุ่มกันเยอะ
อ
ครับผืม
ม
แสดงว่าแม่ออกซื้อเบิดแล้วตัวนี้
มัน ทีแรกเนี่ยเป็น03แต่มันหาไม่ได้เขาก็เลย เอา5มาใส่
โอ้ครับผม
นะข้างล่างอันนี้ก็ให้พิจารณาดูเด้อไม่ให้เป็นงมงายเด้อ
เป็นแนวทางนะ
ค่ะ
เป็น
ให้เป็น
ครับปู่
แนวทางเนาะอาจารย์เนาะครับผม
แนวทาง มันก็แล้วแต่บุญวาสนา
ครับ
ครับผม
ถ้าคนไหนได้ยินก็ อนุโมทนา บอกนั่งจิตอธิษฐานว่าถ้ามีบุญวาสนาได้ร่วมสร้างกับท่าน
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีวาสนาจะได้มาร่วมสร้างกับท่านเนาะ
อืมให้ตั้งจิตก่อนซื้อ
โอ้ครับผม
ไม่ให้ไปงมงายไม่ให้ไป เราก็ไม่รู้เนาะให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม
ครับผม
นะเอาแค่นี้เนาะ
แต่ที่รู้ๆก็ถูกมาแล้ว3
ครับ
งวดละ
อ๋อ3 งวดแล้วล่ะ
อืม
วันนี้งวดที่สี่ป่ะครับอาจารย์
อ๋อวันนี้งวดที่4
ครับผม
อ๋อถ้าแตกสามตัวจะเสร็จแล้วมั้งคะ
เสร็จจ้ะ เสร็จยังไงก็ฝากด้วยเด้อ
<laughs> เป็นหลังแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากด้วย
ศาลาหลังแรก ค่ะ
ช่วยโปรโมทให้ด้วยอย่างนี้ก็ยังหลายอย่างอยู่ที่จะได้ทำให้สร้างก็หลาย
ค่ะ
โอ้หลายอย่างนะปู่เนาะ
อย่าง นี่พื้นก็ยังไม่ได้ปูเลยว่าจะปูพื้นอาสม
ครับผม
ว่าจะนี้
อืม ถ้า FC สิมาก็ได้
แล้วก็กระจก นะกระจกก็ยังไม่ได้ใส่
ถ้าเกิด FC จะมาหาล่ะครับปู่อยู่ที่ไหนฮะ
ครับ ได้
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรหา
นี่ฮะ
ตามเบอร์
ปู่เนาะ
โทรหาปู่
โทร
ครับผม
อืม
ขอบอกเลยว่าเบอร์เก่าท่านน่ะโทรไม่ติด
อ่าขนาดผมยังโทรไม่ติดเลยสุ่มมา
ฮะเอาเบอร์ใหม่นี่แหละ
ครับ
ใหม่ๆสดๆใหม่ๆเลย
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนละ
โอปอยับมาเลยค่ะ
มันจะมี ตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้
เดี๋ยวครับปู่
อืมเบอร์โทรปูเลยเนาะ
79เนี่ย
มันมีตัวนี้กับตัวนี้แหละที่ชอบ
ตัดเล่นเอานะครับ 479นะปู่เนาะ
ตัดแค่นี้แหละเนาะ เอาแค่นี้แหละ
อืม ครับ
โอ้ย อันนี้ก็ขีดให้เฉยๆนี่แหละอดไม่ไหวแล้ว
อดบ่ไหว
อดไม่ไหวแล้ว
เอาแค่นี้แหละ
<laughs> สิวงกลมให้แล้ว
เอาแค่นี้พอ
เบอร์โทรนะอาจารย์
เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอเนาะคุณโยมเนาะ
อืม
ครับผมครับ
ขอให้โชค
79เน้น 79
นะ
ปู่อดไม่ไหวนะครับผม วงกลมให้แล้ว
9 อ่านให้ฟังในโอปอมีตัว
เนี่ย
ครับมีวิ่งบนวิ่ง9ล่างวิ่ง3นะฮะแต่ล่างไม่เห็นมี3เลยปู่มีแต่05กับ15ไม่มี03แล้วครับ
ใดแน่
03มันจะเอาได้ไหม
โอ
ก็แล้วแต่บางหม่องเพิ่นก็ซื้อได้เด้ปู่
้
นะ
อืม
เอาใส่ไปนำแน่
ครับ
เอาลงไปให้03เอาลงไป
อ่า
เอาลงไปให้เอา
บางหม่องเพิ่นก็ซื้อได้เด้ก็ทางเฮาอาจจะหาซื้อยาก
เนาะ กันไว้
อ่า เพราะว่า มีวิ่ง3นะครับผมปู่ก็ไม่กล้าเขียน
ย่านเพราะว่าทางนี้อั้นแน่
โอ้ซื้อไม่ได้แล้วตัวนี้
ไม่ได้
เบอร์โทรครับ0649657912นะครับ
อือฮึ
ปู่มาวงไว้79 ครับเป็นแนวทางนะครับ FC ครับผม
มีแนวทาง ขำๆอย่าซีเรียสนะปีใหม่
ครับ
มันเริ่มต้นใหม่ด้วย
ครับผม
ขอให้มันผ่านพ้นงวดนี้ไปก่อน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็
แต่ที่รู้ๆเนี่ย3งวดแล้ว
อย่าง
ครับผม
ครับ
ยับ
อันนี้
ร่ม
มันก็เป็น
นี่เฮากะว่ามีการร่ม
มันก็เลื่อนเนาะปกติมันจะออกวันที่16 เนาะมันมาเป็นวันที่ 17เนาะ
อืม อืม ยับไป
ยังไงก็ฝากด้วยนะฝากทางช่อง
ค่ะ
ครับ
ด้วย
มากนำอยู่ค่ะ ปู่มากัน05เนี่ย
ครับ
ซื้อไว้แล้วถือแม่แม่เนาะปู่
ฝากเป็นแนวทางเนาะครับผม
เป็นแนวทางปู่ศรีธาตุบ่ได้ออกช่องโดนเนาะปู่
ผู้ ครับผม
<laughs> ปู่ว่าคือบ่มา3-4งวดแล้วก็บ่มา
<laughs> ฝากเป็นแนวทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเพื่อจะได้มีเงินมา
ค่อยแล้วค่อยอีกค่อยทางเนาะมิดซีรี
ค่ะ
ทำบุญทำวัด
เนี่ย
ให้อาจารย์ให้มันเสร็จมันแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อครับขอให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
สาธุสาธุ